ถ้ารู้แค่ว่ากำลังฟุ้งซ่านเรื่องไหน แต่ไม่เห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์ฟุ้ง ยังไม่นับว่ามีสติเข้ามาในกายใจ หากเริ่มด้วยความรู้สึกเหม่อๆ แล้วเกิดอาการนึกขึ้นมาได้ว่ากำลังฟุ้งซ่านเรื่องไหน คุณจะแล่นตามเรื่องที่ฟุ้งนั้นไป หรือไม่ก็พยายามกำหนดให้ความฟุ้งซ่านหายไป แล้วกลายเป็นความรู้สึกค้างๆคาๆ หรือกลับไปเหม่อใหม่ นั่นไม่เรียกว่ามีสติเข้ามาในกายใจ คุณแค่มีสติเห็นว่ากำลังฟุ้งซ่านเรื่องอะไร ไม่ได้เห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์ฟุ้ง ยังกลับไปยุ่งเหยิงได้เหมือนเดิม หากเริ่มด้วยความรู้สึกว่ากำลังคอตั้งหลังตรงหายใจยาว หรือกำลังหลังงอหายใจสั้น แล้วรู้ตามจริงว่ามีอะไรยุ่งๆอยู่ในหัว จากนั้นเห็นอะไรยุ่งๆนั้นกำลังซาตัวลง หรือหายไปในลมหายใจต่อมา นั่นเรียกว่ามีสติรู้เข้ามาในกายใจ คุณเกิดสติเห็นว่าขณะหนึ่งจิตฟุ้ง อีกขณะจิตสงบจากฟุ้งลง แล้วเมื่อเห็นแล้วว่าเกิดความรู้ขึ้นมาว่าอารมณ์ฟุ้งซ่านนั้นไม่เที่ยง รู้ว่ามันไม่เท่าเดิม รู้ว่ามันไม่ใช่ตัวเดิม และเมื่อเห็นมันหายไป ก็มีอิริยาบถปัจจุบันรองรับต่อ เห็นอะไรอะไรทางกายไม่เที่ยงต่อได้ ไม่ว่าความสั้นยาวของลมหายใจ หรือความไม่อาจทนอยู่ในท่าเดิมของกาย รู้อย่างหลังนี้เท่านั้นที่ทำให้หลุดจากอุปทานว่ากายใจเป็นตัวเดิมของคุณ หลุดจากความสำคัญผิดว่ามีตัวคุณอยู่ในกายใจได้ จึงสงบระงับจากความฟุ้งซ่านได้ ยาวขึ้นเรื่อยๆ เยี่ยงผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ไม่ต้องเป็นทุกข์เพราะความฟุ้งซ่านเสียได้